สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็กลับมาไลฟ์พยากรณ์ นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นสุดสัปดาห์นะครับ วันที่ 23 เมษายนนะครับ 2564 นะครับผมวันนี้ก็ขอ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่หลายๆท่านเข้ามาติดตามผลงานผมมาโดยตลอดนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับผมวันนี้ก็จะมาไลฟ์พยากรณ์ภาพรวมของผู้ที่เกิดปีนักษัตรนะครับว่า ช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนไปถึงช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยกลางๆสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรเด่นๆบ้างนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด4 กลุ่มแต่ใน1กลุ่มจะมี3นักษัตรนะครับผมคนไหนเห็นแล้วก็ช่วยพิมพ์สักนิดนึงว่าคุณเกิด ปีนักษัตรอะไรบ้างนะครับเช่นชวด ฉลู ขาน เถาะมะโรงมะเสงมะเมีย มะแม่ วอกระกาและก็จอกุลนะครับผม ก็พิมพ์เข้ามาสักนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ ในไลฟ์เนี่ยบางครั้งเนี่ยระบบของ Facebook เนี่ยบางทีเขาก็ ระบบเขาเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับบางทีการ ดูในไลฟ์บางทีก็จำนวนคนก็ บางวันก็เยอะบางวันก็น้อยนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงๆก็ฟังย้อนหลังก็แล้วกันนะครับเพราะว่าระบบ Facebook เนี่ยบางทีเขามีการ ปรับค่าอยู่ตลอดนะครับผมก็บางครั้งเนี่ยหลายๆท่านอาจจะอยากจะติดตามแต่ว่า มันไม่ไปโชว์ในฟีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับระบบของ โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยของระบบ Facebook เขาอาจจะมีการปรับค่าอยู่เรื่อยๆนะครับก็ตรงนี้ก็อาจจะทำให้หลายๆท่านอาจจะได้ติดตามบ้างไม่ได้ติดตามบ้างนะครับก็ขอให้ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเพื่อจะได้มีการ ให้คนได้เห็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วย นะครับก็ ตอนนี้นะครับก็อยากจะบอกว่า วิกฤตการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดโควิดเนี่ยก็ยังคงต้อง เฝ้าระวังกันนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนต้องพึงระมัดระวังเรื่องของสถานที่เราต้องเลือกสถานที่ที่จะไป นะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นในสถานที่นั้นๆเราก็ควรจะต้องมีแมสปิดปากและก็ต้องมีเจลล้างมือนะครับไปไหนมาไหน ต้องสำรวจพื้นที่นะครับเพราะว่าตอนนี้โรคระบาดก็ กระจายไปทุกสารทิศของประเทศเรารวมไปถึงระดับ อาชีพต่างๆที่ ไม่เคยเจอก็โดนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆคนก็ ต้อง ดำเนินชีวิตกันนะครับแต่ก็ ยอมรับความเป็นอยู่ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนะครับอย่าเขาเรียกว่าอย่ากาดตกนะครับก็ขอให้ทุกท่านถ้าเป็นไปได้นะครับก็พยายาม อยู่ในส่วนที่ มีจำนวนคนที่ไม่เยอะเกินนะครับแล้วก็ทิ้งระยะห่างประมาณสักเมตรครึ่งและจะเป็นการดีและเป็นความที่ทำให้เราปลอดภัยนะครับ ถ้ายังไงนะฮะก็เดี๋ยวจำนวนคนเริ่มเข้ามามากขึ้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มไลฟ์นะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณนะครับที่หลายๆท่านเข้ามาติดตามผลงานผมมาโดยตลอดนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับส่วนตัวผมเองแล้วนะครับก็จะรับดูดวงแบบวันเดือนปีเกิดนะครับลายมือโงเห้งไพ่ยิปซี จิตใบไม้นะครับแล้วก็เรื่องของพุทธคุณพระเครื่องนะครับคนไหนอยากจะมีพุทธคุณแล้วยังไม่รู้ว่าพุทธคุณของคุณเนี่ยเน้นไปเรื่องของอะไรคงกระพันชาตรีหรือเปล่าเกี่ยวกับแคล้วคลาดหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของเสน่หาหรือเปล่านะครับเมตตามหานิยมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตรงนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อความสามารถส่วนบุคคลด้วยนะครับก็ยังไงก็ลองติดต่อมาดูนะครับถ้าคนไหนต้องการอยากจะรู้ว่าวัตถุมงคลคุณเป็นยังไงแต่ตรงนี้อาจจะต้องมีค่าครูเหมือนกันนะครับก็ก่อนอื่นก่อนใดนะครับก็บอกไว้เลยว่าดูดวงนะครับก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับเป็นองค์ประกอบหนึ่งแค่ไม่ถึง 10% ของชีวิตเราแต่ตัวเราเนี่ย70 ถึง 90% เลยนะครับถ้าเราเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองและกระทำดีไม่ต้องห่วงนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่เราทำดีย่อมได้ดีแต่ผลลัพธ์มันอาจจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับ สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าการกระทำเก่าๆที่ผ่านมาด้วยแล้วก็วาสนาเดิมด้วยนะครับตรงนี้มันมีหลายองค์ประกอบย่อยเยอะนะครับผมตรงนี้นะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการจัดฮวงจุ้ยเสริมดวงนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่อาศัย รวมไปถึงสถานที่ทำงานด้วยนะครับ เพราะว่าการจัดฮวงจุ้ยเนี่ยจะมี2ลักษณะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับการอาศัยเฉยๆนะครับและเกี่ยวกับเรื่องของการ จัดฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องของทางธุรกิจก็อีกแบบหนึ่งนะครับผม คนไหนต้องการอยากจะให้ผมช่วย ดูเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยก็ติดต่อมาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมก็กำลังจะเริ่มนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ปีนักษัตรนะครับถ้าคุณเกิดปีนักษัตรอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับพิมพ์เข้ามาได้นะฮะ โอเคแหละผมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับกำลังจะเริ่มแล้วนะฮะ กลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกก็จะมีปีเถาะ มะเมีย และก็ปีวอกนะครับเถาะมะเมียและก็ปีวอกนะครับในช่วงของปลายสัปดาห์นี้นะครับอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจกับคนบางคนเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักก็ได้ เรื่องของการงานก็ได้มีความรู้สึกว่าทำไปแล้วไม่ค่อยได้ผลลัพธ์ที่ดีนักนะครับกับเจ้านายของเราบางทีเราทำไปแล้วดันติเราซะอีกในช่วงของปลายสัปดาห์นี้นะครับรวมไปถึงเรารู้สึกน้อยใจอยากจะย้ายที่ทำงานนะครับถ้าเป็นไปได้อย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้า จะมีข่าวดีถ้าเกิดคนไหนมีปัญหาเรื่องความรักอยู่ช่วงต้นสัปดาห์หน้าจะกลับมาเคลียร์กันคุยกันเป็นอย่างดีส่วนคนไหนเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับในสัปดาห์หน้าที่มีปัญหาอยู่จะได้รับการคลี่คลายจะได้ช่องทางโอกาสต่างๆเกิดขึ้นนะครับอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนแปลงอดทนไว้ก่อนและเดี๋ยวจะออกมาดีนะครับในช่วงของต้นสัปดาห์หน้าต้องทนอีกสัก 2-3 วันน่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือปีวอกนะครับถ้ามีปัญหาความรักอยู่จะกลับมาคืนดีกันนั่นเองนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของงานถ้าตอนนี้เกิดตกงานอยู่เดี๋ยว กำลังคุณจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานให้คุณได้งานทำนั่นเองในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับทั้งหมด3นักษัตรนี้ก็คือช่วงนี้อาจจะรู้สึกอึดอัดไม่ค่อย เห็นโดนเห็นใจนะครับมีความรู้สึกว่าโดนเบียดเบียนได้ง่ายนะฮะก็คือมีปีเถาะมะเมียและก็ปีวอกนั่นเองแต่ปีวอกจะเบากว่าเขาหน่อยนะครับก็ผมขอผ่านไปนะครับก็ ให้ไป ถ้าเสริมดวงเนี่ยให้ไปวัดที่เป็นเกี่ยวกับ องค์เทพที่เป็นผู้หญิง นะครับเช่นเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กาลี นะครับหรือไม่ก็ไปวัดแขกนะฮะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็อย่างที่บอกเป็นอาเทพอะไรก็ได้ที่เป็นเทพผู้หญิงนะครับแล้วจะดี นะครับ หรือไม่ก็ไปวัดแขกก็ได้นะครับถ้าคนไหนอยู่ในกรุงเทพลองไปขอนะครับไปขอเลยนะครับแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับไปไหว้แล้วก็ไปขอนะครับก็เดี๋ยวจะมีอุปสรรคที่มีอยู่จะได้รับการ ช่วยเหลือเกิดขึ้นอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะครับการไปเสริมดวงนะครับเป็นความเชื่อ ถ้าเราทำแล้วรู้สึกสบายใจเราก็ทำไปนะครับ ผมขอผ่านกลุ่มแรกไปนะครับ ต่อมากลุ่มที่2แล้วนะฮะกลุ่มที่2แล้ว กลุ่มที่2เนี่ยจะมีปีนักษัตร ปีขานปีมะโรงและก็ปีจอนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยจะหนักไปเรื่องของงานเป็นหลักเลย นะครับรู้สึกลำบากบางทีเราอาจจะตั้งเป้าสูงเกินไปหรือว่าเรามีหนี้เยอะเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยอุปสรรครู้สึกถ้าเกิด ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยคุณ พยายามมองเป้าหมายที่มัน ลดลงมาหน่อย บางทีเราอาจจะมองเป้า เยอะเกินไป เป้าหมายสูงเกินไปให้เราลดระดับลงมานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้คุณซีเรียสจนเกินไปนะครับเพราะว่าศักยภาพของตัวคุณอ่ะมันดีอยู่แล้วแต่บางทีอ่ะความกดดันมันมากเกินความ ร่างกายหรือจิตใจบางอย่างเนี่ยมันอาจจะรับไม่ไหวก็ได้นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนึงอ่ะในช่วงของสัปดาห์หน้าคุณจะมีคนที่มีความชำนาญ หรือ คนที่เขาสามารถมาช่วยแก้ปัญหาในงานคุณได้ถ้าเกิดคุณเป็นลูกจ้างคุณอาจจะได้ เจ้านายคุณมาให้คำชี้แนะคุณ หรือเพื่อนร่วมงานของคุณที่มี เคยเกิดเจอ ปัญหาเหล่านี้เขาจะมาแก้ไขให้คุณได้ส่วนคนไหนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ถ้าตอนนี้มีปัญหาการงานอยู่ช่วงของสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณจะได้รับการเห็นใจจาก ลูกค้าของคุณหรือคุณจะได้ลูกค้าดีๆเข้ามา ที่เรามีปัญหาอยู่แล้วเราจะได้รับการคลี่คลายเกิดขึ้นในทางที่ดีนะครับอดทนสักหน่อยนึงและยอมรับว่าเราต้องมีความมุ่งมั่นแต่ความมุ่งมั่นตรงนี้เราต้องไม่กดดันตัวเองจนเกินไปเราต้อง ตั้งเป้าอย่าสูงเราต้องลดมานิดนึงเพื่อเราจะได้คลี่คลายต่อ ความกดดันของตัวเองนะครับท้ายสุดแล้วก็คือกลุ่มนี้เนี่ยเด่นที่สุดแล้วก็โอเคที่สุดก็คือปีขานนั่นเองก็คือโดดเด่นกว่าเขาหน่อยนะครับแต่เราต้องลดระดับความ ตั้งมั่นหรือตั้งเป้าที่สูงเกินไปต้องลดมานิดนึงเพื่อตัวเองไม่โดนกดดันจนเกินไปนั่นเองนะครับ ก็ขอผ่านกลุ่มที่2นี้ไปนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงๆก็ฟังย้อนหลังนะครับ ต่อมานะครับ กลุ่มที่3แล้วนะครับ กลุ่มที่3เนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับถ้าคุณมีความเครียดการเงินอยู่มีปัญหาการเงินอยู่ในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าการเงินจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการเห็นใจเกิดขึ้นหรือคิดจะลงทุนอะไรช่วงนี้ที่คุณตั้งแผนเอาไว้และวางแผนเป็นอย่างดีลงทุนได้ต้องบอกว่าลงทุนได้ไม่เสียหลายแต่ต้องมีการพิจารณา ล่วงหน้ามาก่อนแล้วต้องวงเล็บว่าพิจารณาแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะลงเงินเลย โดยที่ไม่มีการพิจารณาก็อาจจะผิดพลาดได้เช่นกันแต่ในดวงชะตาบอกว่ากลุ่มนี้ลงทุนแล้วถ้าเกิดตั้งใจ มาก่อน คุณจะประสบความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วเกี่ยวกับเรื่องของความได้รับการช่วยเหลือนะครับก็คือมีปีชวด มะแม และก็ปีระกานะครับคุณจะได้ ถ้าเกิดเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ตอนนี้คุณ อาจจะได้ลูกค้าที่มีศักยภาพทางการเงินก็ได้เข้ามาซื้อของคุณอาจจะมีโปรเจกต์ที่เรียกว่าคุ้มค่าในการลงทุนถ้าเกิดคุณวางแผนจะลงทุนแล้วช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่ดีแต่ต้องอย่างที่บอกไปเราต้องมีการวางแผนตั้งแต่แรกๆหรือคิดเอาไว้ แล้วว่าจะทำเช่น นะครับคิดว่าจะเปิด ขายน้ำสักที่หนึ่งในตลาดนี้แล้วเราไปสำรวจพื้นที่ไปแล้วว่าเฮ้ยน่าสนใจในการจะขายน้ำนะครับน้ำอัดลมหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่นี่เป็นการสมมุตินะฮะ ถ้าเรามีการวางแผนมีการคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่คุณคิดเอาไว้จะประสบความสำเร็จแต่ต้องคิดเอาไว้ว่ามันต้องเอาความจริงประกอบด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่คุณคิดเอาไว้จะประสบความสำเร็จนะครับรวมไปถึงถ้าคนไหนเป็นนักเล่นหุ้น นะครับหรือเกี่ยวกับไปลงซื้อกองทุนอะไรต่างๆช่วงนี้เป็นโอกาสดีแต่อย่างที่บอกไปก็ต้องศึกษามาก่อนว่าณตัวนี้น่าซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือคุณจะลงทุนซื้อที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะครับเกี่ยวเลขที่คุณก็ซื้อได้นะครับแต่ว่าถามว่าซื้อเยอะได้ไหมก็พอได้เพราะว่ามันเป็นลักษณะเสี่ยงโชคนะครับส่วนอีกอันนึงก็คือซื้อเกี่ยวถ้าคนไหนพอมีกำลังเงินก็ไปซื้อพวกทองก็ได้นะครับเพราะว่าเก็งกำไรในช่วงเวลานี้นะครับ กลุ่มนี้ถ้าโดดเด่นที่สุดก็คือปีระกานั่นเองตอนนี้พูดง่ายๆว่า ทำอะไรก็ จับเป็นเงินเป็นทองแล้วกันนะครับในช่วงของเวลานี้แต่ต้องมีการพิจารณามีการวางแผนไว้แล้วนะครับก็คือ กลุ่มนี้เนี่ย โดดเด่นที่สุดก็คือปีระกานั่นเองแต่ถ้าเกิดคนไหนมีปัญหาอยู่คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะครับถ้าเกิดเป็นลูกจ้างประจำอยู่เนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้รับอาจจะได้ข่าวดีหรือการปรับเงินเดือนหรือจะได้เงินที่ เคยมีติดค้างเอาไว้อะคุณจะได้เงินคืนมานั่นเองนะครับถ้ามีการติดค้างนะครับถ้าเป็นลูกจ้างประจำอยู่หรือคนไหนติดเงินคุณอยู่คุณจะได้รับเงินคืนก็ได้นะครับในกลุ่มนี้ถ้าเกิด คนไหนไปให้ใครยืมเงินช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้เงินคืนจากคนที่เขาติดเงินคุณก็ได้นะครับก็โดดเด่นที่สุดก็คือปีละกานั่นเองนะครับกลุ่มนี้นะฮะถ้าจะให้ไปเสริมดวงนะครับก็ ก็เน้นไปให้กับ ศาลพระพรหม นะครับแล้วจะดีไหว้ศาลพระพรหมแล้วจะดีในช่วงของตอนนี้นะครับ ถ้าไม่มีจริงๆก็ต้องไปหาศาลใหญ่ๆที่ ดูแล้ว คนไหว้เยอะในถิ่นฐานของตัวเองนะครับแล้วจะเป็นการดีแต่ถ้าที่นั่นคุณมีศาลพระพรหมเนี่ยให้ไปเน้นไหว้ศาลพระพรหมก่อนนะครับ โอเคแหละผมขอผ่านไปทั้งหมด3กลุ่มแล้วนะครับต่อมากลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่4นะครับกลุ่มที่4แหละ กลุ่มที่4นะครับ อุปสรรค มีเยอะแต่จะประสบความสำเร็จถ้าตอนนี้คุณมีปัญหา อยู่ไม่เรื่องเงินเรื่องงานก็แล้วแต่คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะเป็นฝ่าย ประสบความสำเร็จและเป็นฝ่ายชนะนะครับในกลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็จะมีปีฉลูมะเสงและก็ปีกุลนั่นเองนะครับปีฉลู มะเสงและก็ปีกุลนะครับตอนนี้ทำอะไรต้อง ตั้งใจ นะครับในสิ่งที่มีปัญหาอยู่ถ้าเกิดตอนนี้คุณมีปัญหาในที่ทำงานขอให้คุณตั้งเป้ากับสิ่งที่คุณคิดเอาไว้เป็นอย่างดีและเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จและมีความสุขด้วยนะครับรวมไปถึง มีความสุขภายในครอบครัวด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาทะเลาะภายในครอบครัวอยู่เดี๋ยวจะกลับมาคืนดีกันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนทำเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ อีกไม่นานเนี่ยนะครับทุกอย่างจะออกมาดีจากร้ายจะกลายเป็นดีขึ้นนั่นเองนะครับให้ ใจเย็นๆไว้แต่อย่าใช้โทสะหรือใช้ความโมโหเป็นที่ตั้งไม่ได้ไม่ฉะนั้นความสุข ความมีความสุขจะน้อยลงนัดด้วยนะครับตรงนี้ในกลุ่มนี้นะครับโดดเด่นที่สุดนะครับโดดเด่นที่สุดก็คือปี มะเสงนะครับปีมะเสงนั่นเองนะครับ ถ้า เน้นเสริมดวงนะครับก็คือไหว้เจ้าที่เจ้าทางของตัวเอง หรือ นะครับหรือกลับไป ศาลที่เขาเรียกว่าที่คุณเคยไหว้ประจำ นะครับแล้วจะเป็นการดีที่คุณเคยไหว้ประจำนะครับเป็นศาลที่คุณเคยไหว้ประจำแล้วจะออกมาดีในกลุ่มนี้นะครับและอีกเรื่องนึงนะครับบริวารจะให้โชคคุณด้วย นะครับบริวารจะให้โชคคุณด้วยในกลุ่มนี้ก็คือปีฉลูมะเสงและก็ปีกุลนะครับอุปสรรคจะหนักหน่อยแต่จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งต้องระวังคนที่พูดจากับเราไม่ดีนะครับเรายิ้มเข้าไว้ นะครับถ้าเขามาพูดจากับเราเหมือนจะเอาเรื่องเราเรายิ้มสู้เขาไว้และเดี๋ยวท้ายสุดจะออกมาเป็นผลดีสำหรับเรานั่นเองในช่วงของสัปดาห์หน้าแต่เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็เริ่มดีแล้วล่ะถ้าเราไปในทางที่ถูกต้องนะครับ ก็ผมก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มครบทุกนักษัตรแล้วนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงๆก็ฟังย้อนหลังได้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดไปไหนมาไหนต้องมีแมสปิดปากด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดอะไรไว้ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับแล้วขอทุกท่าน ดวงดีดวงเฮงกันทุกท่านเลยนะครับแล้วก็โชคดี นะครับมีความสุขกันมากๆนะครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับเอาไว้โอกาสหน้าผมจะกลับมาไลฟ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับ